วิธีการใช้งานหูฟัง JR-T03S เมื่อเปิดฝาจะมีหน้าต่างป๊อปอัพขึ้นมาที่หน้าจอให้กดเชื่อมต่อ กดปุ่มค้างไว้เพื่อจับคู่อุปกรณ์และกดเสร็จสิ้น เล่นเพลงต่อได้ทันทีเมื่อกลับมาใส่หูฟัง รองรับการใช้งานหูฟังหนึ่งข้าง แตะหนึ่งครั้งเพื่อเล่นเพลง แตะสามครั้งเพื่อเปลี่ยนเพลง แตะค้าง 3 วินาทีเพื่อเรียกใช้งาน Siri แตะหนึ่งครั้งเพื่อรับสายหรือวางสาย